สยามนี้มีเรื่องเล่าตอน สลาตันของพ่อ พระฉายาในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานแด่กรมสมเด็จพระเทพ อ่านแล้วอดยิ้มไม่ได้ ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระฉายากรมสมเด็จพระเทพเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ว่า สลาตันของพ่อ เพราะทรงวิ่งได้อย่างรวดเร็ว ดร.จิตตนันท์ ชยานศุภมิตร ได้บันทึกข้อความแห่งความประทับใจ เรื่องที่ 84 สิ่งที่คุณไม่เคยรู้ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากนิตยสารฮัลโหล ฉบับวันที่ 1 ธันวาคม 2554 ตอนที่ 1 โดยในข้อความที่ 24 มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระนามลำลองของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ ซึ่งกรมสมเด็จพระเทพทรงมีพระนามลำลองว่าน้อย และในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานอีกพระนาม อีกฉายาหนึ่งว่า สลาตัน เพราะว่าทรงวิ่งได้อย่างรวดเร็วมาก จากการค้นคว้าในหนังสือ และบทพระราชทานสัมภาษณ์ของสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์ต่างๆว่า เมื่อครั้งกรมสมเด็จพระเทพยังทรงพระเยาว์ พระองค์ไม่ทรงโปรดบรรทม และบรรทมยากเป็นอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้ามาช่วยกล่อมให้บรรทม พระองค์จะทรงอุ้มกรมสมเด็จพระเทพไว้ในอ้อมพระกรข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็จะเล่นอิเล็กโทนเพลงพระราชนิพนธ์ลูลาบาย ซึ่งจัดอยู่ในเพลงหมู่กล่อมนอน แล้วทูลกระหม่อมน้อยก็จะทรงหลับไปในที่สุด เหตุการณ์นี้แสดงถึงความใส่พระราชหฤทัยแด่พระราชธิดาองค์น้อย และแบ่งเบาภาระของสมเด็จพระราชินีเป็นอย่างยิ่ง